สวัสดีครับนะครับ ล่าสุดนี้นะครับในกลุ่มของ สมาคมไรเดอร์นะครับ ก็ได้ประกาศนะครับว่าวันศุกร์ที่ 23 นี้นะครับ นัดกินข้าวหน้าตึกทีวันเวลา 10 โมงนะครับ ข้อเรียกร้องเบื้องต้นที่จะขอเรียกร้องกับ LINE man นะครับ ก็คือการยกเลิกการพักงานนะครับ การพักงานคือพักงาน 10 นาทีเฮียคิดว่าในตรงนี้เขาทำมาเพื่อบังคับ ไม่ให้ไรเดอร์พักงาน อันนี้กลายเป็นว่ามันเป็นการบีบคั้นมากเกินไป ซึ่ง นะครับ กลายเป็นว่าในอดีตคุณโฆษณาคำว่าอาชีพอิสระ นะครับ มีรายได้ที่มั่นคง นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้อิสระ มันถูกบังคับ แต่รายได้ก็ไม่ได้มั่นคงอย่างที่ในอดีตที่คุณเขียนเอาไว้เนาะ นะครับ มันมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างครับ งานแบดควรเอาออกนะครับ ข้อนี้เหมือนกัน ถ้าไม่เอางานแบดออก ควรจะเพิ่ม เงินของงานแบดขึ้นไปอีก และอีกอย่างหนึ่ง ถ้างานแรกเข้ามา สมมติราคา 80 บาท แล้วมีแบดเข้ามาที่ใกล้กว่า คุณไม่ควรไปหักออกให้เหลือ อาจจะเหลือแค่ 60 ไม่ควร คุณควรจะบวกไปเลย ซึ่งงานประเภทนี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้า ไรเดอร์มีเพียงพอ คุณไม่ควรยัดงานแบดให้กับงานก่อนหน้านี้ มันทุเรศ มันทำให้ลูกค้ารอนาน และสุดท้ายมันจะไปเหมือนกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Food Panda หรือ Grab นะครับ หรือ Shopee Food ที่ลูกค้าบ่นว่าเมื่อไหร่จะได้ของ สั่งบิงซู สั่ง Amazon สั่งกาแฟ แต่ไปติดงานแบดที่เป็นพิซซ่า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำนานๆนะครับ แล้วทำไม ไรเดอร์ตก ทุกอย่างลงที่ไรเดอร์หมด ดาวน์รถมึงก็แบน ถูกไหม นะครับ งดรับคนใหม่ คนเดิมแม่งก็มีอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่คุณทำระบบมาแบบนี้ไง เขาก็เลยไม่อยากวิ่งกัน นะครับ แล้วก็อย่างคือ คนที่ค้างอยู่ในระบบก็มี ก็ยังไม่เปิดระบบให้ คนเนี่ยน้องเฮียแถวบ้านอ่ะ ส่งเรื่องไปตั้งนานแล้ว เดี๋ยวก็เอาเอกสารเพิ่ม เดี๋ยวก็เอาเอกสารเพิ่ม แม่งก็ไม่ผ่านสักที นะครับ การปิดแบนควรมีหลักฐาน มีหลักฐานให้เขานิดนึงว่าแบนเพราะอะไร และอีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่อยากจะพูด ไม่ควรแบน ถ้าไม่ได้วิ่งงาน ไม่ควรแบนเขา ก่อนที่จะแบนเขา ควรจะส่ง SMS หาเขา ก่อนหน้านี้คุณอยากให้เรามาวิ่ง แต่พอเราไม่ได้วิ่งนาน นะครับ คุณก็แบนเรา โรบินฮูด ส่งมาเตือนก่อน ก่อนที่จะแบน ควรเป็นอย่างนั้น แล้วควรจะแบนไม่ได้วิ่งนานอย่างน้อย 6 เดือน ไม่ควรจะ 30 หรือ 45 วันมันน้อยเกินไป